สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม I'm Baby in Yellow นะครับ เออวันนี้เราจะมาทำคลิปเป็น อี พี หนึ่งนะครับ แล้วถ้าผมอาถึงคืนหนึ่งแล้วผมจะทำเป็นอ่า อี พี สองเลยนะครับ โอเค คลิปมันก็สั้นๆอยู่นะ ท่านท่านผู้ชมจะดูแล้วจะน่าน่าเบื่อนะครับ ถ้าคลิปมันยาวเกินไปไปเท่านี้นะ ผมไม่อธิบายละ ไปดีกว่า คืนแรก โอเค เน่เป็นยังไงน้องหนู สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรหรอ อ้าว สงสัยน้องพูดไม่เป็น ช่างมันเถอะ อันนี้ผมปิดเสียงจำแล้วนะครับ จะไม่ได้มีเสียงอะไรขึ้นมา เอ้าผมพาน้องมาห้องน้ำทำไมเนี่ย เขาอ่านว่าหยิบขวดจากตู้เย็น อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อยู่ข้างบนแล้วอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือนะครับ หยิบขวดจากตู้เย็น แล้วก็หยิบขวดให้น้อง ให้น้องกิน อยู่ตรงขวอ่าซ้ายมืออยู่ข้างบนนะครับ โอเค กินเข้าไปไอ้หนู อ่าขี้แตกแล้ว เมื่อกี้ตอนเด็กอ่ะ ตอนเด็กผม อ่า อ่าสองปีผมกินนม นมแล้วผมไม่ได้เคยขี้แตกเลยนะ ท่านผู้ชมเคยกินนมตอนเด็กว่าสองปีน่ะ แต่ว่านี่เป็นเกมนะครับ อ้าว อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวมาอยู่ตรงนี้ตอนไหนเนี่ย เดี๋ยว น้องพี่ขออธิบายให้พวก อ่า ให้เขาก่อนนะ พี่อธิบายก่อน คืออย่างนี้อ่ะ ผมเคยกินนมตอนตอนสองปีนะครับ แม่ผมซื้อให้นะครับ นั่นแหละ แม่ผมซื้อให้ผมไม่ได้เคยกินนมแล้วขี้แตกเลย ท่านผู้ชมเคยกินนมแล้วขี้แตกไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยกินนมแล้วขี้แตกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ไม่ต้องอาย ถ้าคุณอายนี่คนน่าจะไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ ถ้า อุ๊ย โทษที อันนั้นอะถ้า ถ้าท่าน ท่านผู้ชมอายอะแต่ว่าถ้ามีคนคุณอาย แล้วคุณน่าจะไม่ใช่เป็นคนแล้วล่ะ อ่ะ เอาไปนอนซะ เดี๋ยว เอาตุ๊กตาแมวมานี่ก่อน อันนี้เป็นนิทานแมวไง เจ้าชายและเจ้าแมวโธ่ถ้าไม่มีใคร อ่า ถ้าไม่มีใครเคยกินนมแล้วขี้แตก ไม่มีใครคอมเมนต์พี่ แสดงว่า คน อ่า คุณน่าจะไม่ใช่คนแล้วล่ะ ถ้าคุณอาย ผมไม่ได้เคยอายเลยนะครับ ตอนขี้แตก แต่ว่าผมไม่ได้เคยกินนมแล้วขี้แตกไปช่างมันเถอะไม่อธิบายละจบ ไม่อ่านดีกว่า จบละ ไม่ต้องอ่าน เด็กมันก็นอนละ ไม่ต้องอ่าน นี่ไง โอ้ ไปดีกว่า หรือว่าคลิปมันสั้นเกินไปหรอ ผมว่าคลิปมันน่าจะสั้นนะครับ ว่าท่านผู้ชมน่าจะเบื่อนะ ผมว่าคลิปมันสั้นเกินไป โอ้โห อันนี้กี่บาทเนี่ย สี่พันบาทเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างทีวีเนี่ย อยู่ตรงกลางเนี่ย ราคาแพงจัง เฮ้ย เด็กตื่นแล้วอะ ผมนึกว่าผมนอนแล้วมันกลายเป็น อี พี สอง โอ้โห น้อง มาร้องอะไรเนี่ย เอ้า ตุ๊กตาแมวก็อยู่ที่เดิมดิ อ่า นี่เป็นห้องอะไรอ่ะ ห้องตู้ซักผ้า ตรงนี้เป็นกุญแจ อ้าว ปิดไม่ได้นี่ ช่างเถอะ อันนี้ห้องแม่เราอยู่ เอ้า มาตรงนี้ตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่หมวกอะไรให้ อ่า เด็กอ่ะ ผม ผมขอปรับอันนี้ก่อน เอ้ย ไม่ใช่นี่ ใส่หมวก หมวกอะไรดีวะ เอ้ย เออ เท่ดีว่ะ เออ แต่ตรงนี้น่าจะรออ่า มีรอย รอย รอยร้าวอยู่นิดนึง อยู่ตรงหัวเจ้าหนูนะครับ ฝั่งขวามือ ไม่ได้อยู่สุดนะครับ อยู่ใกล้ๆหัวเจ้าหนู เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีรอยร้าวแล้วก็มีสกอตอยู่นะครับ อ่ะ ไปนอน เล่านิทานอีกได้ไหม ไม่ได้ละ ให้เด็กหลับไปเลย ไปละ บ๊ายบายเจ้าหนู เดี๋ยว อี พี สองนี้ เดี๋ยวว่าผมจะเอาคลิปต่อกันเลยวะ ไม่เอาดีกว่า ไม่ต้องเอาคลิปต่อกัน เอ้ย ง่วงจะตายแล้วเนี่ย นอนดีเกลือ เดี๋ยว ผมคิดอะไรออกละ ผมต้องเล่นจนถึง อี พี สามมั้ง โอเค อันนี้คืนที่สอง เมื่อกี้คืนแรกผ่านไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืนที่สอง โอ้ย ทำไม ปกติเรานอนอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ทำไมเรามาถึง อ่า นอนอยู่ตรงเนี้ย เออ เอาเจ้าหนู มาดูทีวีตอนไหนเนี่ย โห กำลังสนุกกันจังเลย มานี่ซิมาหาพี่หน่อย พี่จะโชว์อะไรให้น้องดู อ้าว แบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ช่างมาเถอะ รีบทำเร็วๆ ก่อนแบตผมจะหมดนะครับ ผมเล่น ผมเล่นอยู่ในมือ ผมเล่นอยู่ อยู่ในมือถือนะครับ ผมไม่ได้เล่นอยู่ในคอม ผมเล่นอยู่ในคอม ผมเล่นยากอยู่นะ ไอ้กินระเบิดเข้าไป ตู้ โอ้โห เจ็บไหมเจ้าหนู โอ้โห ตดจนขี้แตกมีควันเลยเนี่ย <laughs> อะไรวะ โอเค เมื่อกี้มี อ่ะ มีเบาะดีกว่า ปิดประตูเลยซะ โยนเจ้าหนูมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอา อ้าว เจ้าหนู รบกวนพี่ใช่ไหมเนี่ย อาขวดอยู่ตรงไหน อ๋อนี่ไงเจอละ เดี๋ยวปิดตู้ให้บดก่อน ให้ตู้สะอาด ท่านผู้ชมผมจะโชว์พยากลให้ดูอันนั้นสรุปว่าน้องอยู่ตรงนี้ถ้าผมหยิบขวดนมน้องจะหายตัวไปนั่งอยู่บนที่โต๊ะมาถ้าทุกทุกคนไม่เชื่อลองดูสาม สองหนึ่ง น่าไงท่านผู้ชมเชื่อผมหรือปะ ท่านผู้ชมเคยทำไหมถ้าท่านผู้ชมเคยทำอย่าลืม อ่าคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ห้องครัวนี่ทำเป็นเหมือนเดิม นั่นไงแกหายตัวได้ไงฮะน้องบอกพี่หน่อยพี่จะได้หายตัวไปที่อื่น ไม่เหมาะใช่ไหมยัด ปลาเข้าใส่เลย ปลาเข้าใส่ก้นหรือว่าให้ก้นดูดนมแทน ลงไปซะอ่ะ โอ้ตีหลังกา เออ ผมรู้วิธีละเอ๊ะแพนเพิร์ขยับเลยซะ อันนี้แพนเพิร์เป็นคนหรือว่าเป็นอาผีเนี่ย ไปห้องครัวไปห้องครัวทำแบบนี้ทำท่าวิธีแบบนี้นานไง มานี่มานี่ โอ้ผมเห็นมันแอบดูนะครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วผมจะทำอะไรให้ดูผมจะเอ้าไม่ใช่นี่ ผมจะเอาปืนมายิงใส่เจ้าอาแพนเพิร์ดมันยิงได้ปะ เฮ้ยมันยิงได้นี่หว่าเฮ้ยอะไรวะ จับซะแล้วก็ไปห้องนู้นไปห้องแม่ไขสิเออเอออย่างนี้ เฮ้ยนี่ประตูอะไรอ่ะ มัน มันทำแบบนี้ อันนี้แม่วาดบูวาดรูปรูปอะไรเนี่ย เฮ้อ ผมจะจับมาได้ เอาไปซะเจ้าหนู สามสองหนึ่ง อะไรวะเนี่ย อ่ะดูดนมอีกสิ อ่าน้ำยาตดเหม็นดีปะ แต่ว่าน้ำยาวินหัวน้ำยาวินหัวดีกว่า กินแล้วจะได้วินหัวนะน้องน้องพี่ไม่ไหวแล้วเอ้าพี่ก็เมาด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าน้องเมาคนเดียวโอ้น้องตีหลังกาเหมือนรถติ้วติ้วเลยโอ้เฮ้ยอันนี้ใครขับรถเนี่ยทำไมหมุนติ้วติ้วเนี่ยโอ้ <coughs> น้องตาเหล่เลยอ่ะ เอ้ยน้องโตเหม็นเลยเนี่ยเอาไปซักผ้าดีกว่าซักน้องดีกว่า เข้าไปเลยเจ้าหนูพี่จะซักน้องแล้วนะเปิดเบอร์เท่าไหร่นะเบอร์หนึ่งร้อยยอกอ่าเบอร์อ่าสามนาที หนึ่ง สอง สองแล้วสองแล้วสองแล้ว สามนาทีเรียบร้อย โอ้โหกระโดดออกมาอย่างนี้เลยเหรอ โตน้องใส่เลยนะฮะเห็นไหม โอ้โหโตน้องใส่ เอ้า อ๋อเมื่อกี้คืนที่สองไงลืมไป เออ ว่าตุ๊กตุ๊กตาที่ถูกต้อง ตุ๊กตานะคะไม่ใช่กระต่ายผมพูดผิดเมื่อกี้ ผมไม่อ่านดีกว่า เอาเป็นไร เป็นไรวะ อะไรเนี่ย เอา ยิ้มหวาน ก็ตุ๊กตาให้แล้วไง ไอ้โง่เอ้ย จะทำอะไรให้ พี่เนี่ย อ่ะดูนะน้อง พี่ไม่อ่านดีกว่า ให้น้องหลับไปเอง เรียบร้อย หลับแล้วน้องพี่ โอ้โห มันวับเป็นโมเดลได้ไหมเนี่ย ไปดีกว่า ไปดูทีวี บนโซฟามั้ง เฮ้ย มีใครสั่งของไม่รู้อ่ะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนตัวที่เราดูทีวีนี่ เฮ้ย มันเหมือนตัวที่เราดูทีวี เอ้า เอ้า กระต่ายน้อยเป็นอะไร อันนี้เกม Baby in Yellow ออกใหม่นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เฮ้ย มันเป็นอะไรวะกระต่าย ไม่เป็นไรอยู่กับพี่นะ น้องกระต่าย พี่ดูละทีวี โอ้ดูน้องกระต่าย โอ้ นอน นอนเลยดีกว่า นอนเลย โอ้ คืนที่สาม คืนที่สามสักที อู้ เออวันนี้แหละ อันนี้ อู้ ว่าแล้ว ฟ้าผ่าสิ เออ ฟ้าผ่าพอดี ฟ้าผ่าน้องตื่นแล้วมั้ง เฮ้ย มีฟ้า อ่า อันนั้นด้วยเหรอ เป็นอะไรน้องเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่อยู่ตรงนี้ อ่าต่อไป เจ้าชายและเจ้า อ้าวไม่ใช่ เจ้าชายกับเจ้าแกะ เอาไปซะ พี่ไปแล้วนะ อืม อันนี้ทำ ทำอะไรวะ เป็น เขาว่ายังไงอะลืมละ เอาอันนี้ด้วย เออ ใส่เยอะๆก็ดีนะ ใส่ให้มันสูงส่ำอ่า สูงแค่ เท่าข้างบนนี่แหละ ผมว่ามันจะหนีบได้ปะ ถ้ามันหนีบไม่ได้ เพราะเขาบอกว่ามันเยอะเกินไป มันได้ไหมเนี่ย มันก็นานอยู่นะ ใส่แตงกวาเข้าไป ผมว่ามันก็เริ่มเยอะขึ้นอยู่นะ แต่มันยังไม่พอ เอาชีสมา ชีสอีก เออพอแล้วมั้ง ไม่ต้องเอาเยอะ เดี๋ยวมัน มันหนีบได้ปะมันเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ย หนีบได้นี่หว่า แต่มันก็ระเบิดนะ โอ้โห บ้านเราเป็นกลายเป็นสีส้มเลยนะครับ นมเราอยู่ไกลจังล่ะ โอ้น้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โห นมอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ยขวดนมอยู่ตรงนี้ อ่าอ้อม ไม่ขึ้นว่ะ ผมอ่านภาษาไทยไม่เป็นอ่ะ มันว่ายังไงนะ ผมยังอ่านหนังสือไม่เป็น ผมไปเรียนหนังสือ อ่า ผมไปเรียนโรงเรียน โรงเรียนมาผมยังอ่านไม่เป็น เอานี่ไง โอ้ ทางออกน่าจะอยู่ตรงนู้นมั้งตรงที่เรามาเมื่อกี้อะ ทางออกอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนอะทางออกเนี่ย ทำไมทางมันไกลเยอะจังอะ อันนี้เจอละ อันนี้อยู่ห้องเก้า น้องมารอแล้วไม่เป็นไร เอ้า กินสิ เออ กิน อ้อย มองไม่เห็นเมื่อกี้ อันนี้ที่สามแล้วนะ อ้อโอเค ผมไม่ตกใจเลยนะครับ ไม่เหมือนคลิปคนอื่น มันโดน jump scare นะครับ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย หนู เอาแพนเพิร์ดอยู่ไหนเมื่อกี้ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า อันนี้ไปไม่ได้ เฮ้ย มันเปิดนี้ค้างไว้ด้วยเหรอ อ๋อ มันเป็น jump scare สิ มัน มันก็เปิด เปิดค้างไว้ เข้าไปห้องแม่ เอ้ย มันทะลุมาได้ไงเนี่ย อ่ะ เจ้าหนู อมมันนี่ซะ ปิ้ว โอ้โห หนูกลายเป็นหัวอ้าว ลงโยนทิม ลงโยนทิมนะครับ โยนทิ้ง ไขสิอ่ะ มันเหมือนว่ามาที่อื่นเลยนะ เจ้าชายกับเจ้าแมว โอ้โห มันเหมือนหัวใหญ่เลยนะ โอ้ใช่ มันไปไม่ได้แล้วอ่ะ ห้องมันตัน เอามานี่น้อง ฮ่าฮ่า เจ้าชายและเจ้าแกะ อ่านหนังสือดีกว่า เจ้าชายกับเจ้าแกะ ผมไม่อ่านดีกว่า โอ้ยสบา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 ย ผมอ่านหนังสือผีนะเนี่ย ทำไมหนังสือเจ้าแกะมีหนังสือผีด้วยนะ ก็งงหมด เฮ้ย อันนี้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมแล้วเหรอ ขึ้นไปอันนั้นอ่ะ เออ กูไนส์ กูไนส์ไหนมั้ง โอ้โห เหมือนฝนดาวตกเลยนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างกัน ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะอย่าลืมคอมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยด้วยบทหมดทุกคนนะรีบมาคอมเมนต์เร็วๆแล้วกดติดตามให้ผมแล้วกดใจให้ด้วย แล้วก็กดกดไลค์ให้ด้วย ที่ใต้ใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ